ก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมวันพั้นแมนในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับการต่อสู้ของศึกดวลข้ามเซิร์ฟในรอบชิงนะครับก็จะเป็นการเจอกันของอันดับ1กับอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์เรานะซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์เราก็เป็นฝ่ายได้แชมป์ไปนะครับ อ่ะเรามาดูทีมของอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับพลัง284ล้านตัวละครอย่างโบลอสโซนิกซุยริวอะตอมิกกระบองเหล็กและก็เจ้าคิงนะครับก็มีการเปลี่ยนเอาตัวละครอย่างซุยริวกับอะตอมิกเนี่ยเข้ามาเนาะรอบที่แล้วเนี่ยจะเป็นเมลซาการ์ดกับ พูลิเปล่านะครับแล้วก็นี้นะครับจะเป็นอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์เรานะครับเป็นแชมป์รอบที่แล้วเนาะก็เป็นทีมคอม meta ปัจจุบันเลยนะครับพลัง218ล้านนั่นเองมีนกฟีนิกซ์มีพูลิเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้กันดีกว่านะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะเนาะหลังจากมีการเปลี่ยนตัวละครอย่างอะตอมิก UR เข้ามานะครับแล้วก็จะมีการลด damage ของฝั่งตรงข้ามเนาะเรามาดูกันนะครับว่าตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ย damage จะ drop ลงขนาดไหนนะก็คือรอบที่แล้วเนี่ยก็สร้าง damage ไปที่ 1,300 ล้านในชุดเดียวนะซึ่งใน turn นั้นเนี่ยกระบองเหล็กสร้างไปประมาณ 2,000 กว่าล้านนะครับ แต่ว่าการติทีเดียวก็รอบที่แล้วก็ 1,300 เลยโอเคเปิดมาครับคิงได้เปิดฮะ buff กระหน่ำสีแดงไปก่อนเลยคุณผู้ชมนะและหลังจากนั้นครับกระบองเหล็ก UR ครับได้หวดลงมาทีที่900ล้าน damage นะครับนี่คือการโดนลด damage ไปแล้วนะคุณผู้ชมนะโดนลด damage นะครับจาก part 2ด้วยนะครับโดนลดไป 30% แต่ว่ากระบองเหล็กก็ยังแรงอยู่ดีฮะและอะตอมิก UR ครับปาดเข้ามาที่99ล้าน damage และกระบองเหล็กเข้ามาอีกทีหนึ่งจากอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ที่300ล้าน damage นะครับแล้วก็คิง buff สีแดงเข้ามาครับ บึ๊บขึ้นมาฮะ หลังจากนั้นครับคิงของฝั่งอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์ก็มีการ buff ขึ้นเช่นเดียวกันครับแล้วมาอีกหนึ่งครั้งกระบองเหล็กอันดับ2หวดไปทีฮะ โอ้โหแรงมากคุณผู้ชมนะตอนนี้เนี่ยก็จะมีกระหน่ำสีแดงนะครับ ตันไปฮะโอ้โหแล้วตันโดนทางด้านของกระบองเหล็กซุยริวแล้วก็โซนิกครับคุณผู้ชม โอ้โหอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์ครับเอาอีกแล้วครับกับการ stun ของเจ้าพูลิพิซันเนอร์ครับจากนั้นนกฟีนิกซ์ครับพุ่งไปหาเจ้าโบรอสหนึ่งทีฮะแล้วก็ได้จับเจ้าโบรอสนะครับคิง ulti อีกแล้วครับ โลคูณ20ไปแล้วฮะตอนนี้ซึ่งการใช้ตัวละครอย่างพุลลี่กับนกฟีนิกซ์เนี่ยอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขามีนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงไม่เอาลงมานะครับทุกทีที่เขาเอาลงมาเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนว่าจะลองเปลี่ยนดูมั้งนะครับเอาเป็นตัวละครอย่างอะตอมิกเข้ามานะครับเนื่องจากเขาเนี่ยก็ up สุดเหมือนกันนะครับอะตอมิก ไปฮะกระบองเหล็ก UR ครับ ulti ไปอีกทีหนึ่งครับที่219ล้าน damage ครับ คือมันโดนลด damage อยู่ด้วยนะครับของฝั่งตรงข้ามนะอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์อะ ถ้าไม่โดนลด damage นี่ก็คือกระบองเหล็กน่าจะแรงกว่ารอบที่แล้วด้วยนะครับน่าจะประมาณ 1,400 1,500 ได้ไปฮะโบรอสยิงเข้าไปครับที่340ล้าน damage นะครับซึ่งในเทิร์ฟไทยหลายๆคนเนี่ยก็จะปั้นเป็น สาย damage ใช่ไหม นะครับเพราะว่ามันก็ยิงแรงเหมือนกันนะโบรอสอะ ไปฮะกระบองเหล็กครับทุบไปอีกหนึ่งทีซึ่งถ้าคุณผู้ชมนะครับที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟไทยเนาะและอยากให้ skill ของทีมเรามันแรงๆขึ้นเนี่ยก็เก็บตั๋วรอคิงได้เลยนะเพราะว่าคิงเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ buff เพื่อนแบบโหดมากอะ ไปฮะอะตอมิก UR ครับฟาดฟันไปที่เท่าไหร่คุณผู้ชม800ล้านนะฮะ819ล้านสำหรับอะตอมิกนะครับใช่ย่อยเลยนะคุณผู้ชมนะแรงมากนะ โอ้แรงอยู่นะครับคือมันสามารถเก็บ stack ได้ใน turn เดียวไงเพราะว่ามันเป็นตัวละครหญิงคิงนะครับที่อยู่ฝั่งมันเนาะคือแรงมากนะครับ ซุยริวฮะต่อยเข้าไป แต่ว่าโดนตันนะฝั่งอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์อ่ะ คิงฮิวขึ้นมาครับ แล้วกระบองเหล็กมันได้หวดรัวมากเข้าไป312ล้าน damage ครับคุณผู้ชม พูลิพิซเนอร์ครับจับหน้าเจ้าซุยริวฮะแล้วติดตันไปถึง3ตัวครับคุณผู้ชมโอ้โหคือพูลิพิซเนอร์คือแบบเก่งมากอะนะครับคือตันและทีมเราคือแบบมันได้รัว โจมตีไปอีกทีนึงฮะ ติดกระดูกหักอยู่นะครับตอนนี้ ไปครับอะตอมิกฟาดฟันเข้าไปอีกหนึ่งทีครับคุณผู้ชมที่469ล้าน damage นะครับ โซนิกปาดาวกระจายยัดเข้ามาครับคือตัวละครอย่างอะตอมิกอะเนาะมันก็ต้องเก็บ stack ก่อนนะครับสัก3ครั้งเนาะมันก็จะแรงละ แต่ว่ากระบองเหล็กมันไม่ต้องเก็บนะครับมันหวดหายได้เลยอะ คุณผู้ชมดูดิ แรงมาก400เกือบ460ล้านอะ พูลิพิซเนอร์ไปอีกแล้วฮะ ตันเข้าไปอีกทีนึงครับโอ้โห โดนตันแบบหนักหน่วงมากครับผู้ชมแล้วอะตอมิกปาดไปอีกทีนึงครับ138ล้าน damage นะ ไปฮะคิงครับฮิวโอ้โหแล้วฝั่งอันดับ2เซิร์ฟเวอร์คือฮิวรัวมากนะครับแล้วก็ยืนยาวๆเลย มันก็พยายามยื้ออยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ว่ากระบองเหล็กมันยังไม่มา โดนโบลอสยิงแล้วฮะ ไถไปอีกทีนึงครับที่347ล้าน damage ครับ สู้ยากมากคุณผู้ชมทีมอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์คือแบบโหดมากเลย นี่โดนไปอีกแล้วฮะ โอ้หายไปแล้วครับหายไป3ตัวแล้วตอนนี้ คิง ulti อีกทีนึงครับโอ้แล้วฝั่งนู้นเนี่ยคือกระบองเหล็กยังโล่คูณ20อยู่เลยนะครับ โอ้ปิดไม่ลงแล้วฮะ โดนไปอีกทีนึงครับเรียบร้อยไหม โอ้น่าจะไปหมดแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เหลือแค่คิงแล้วนะครับก็น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้ว นะครับเหลือคิงกับโบลอสนะซึ่งโบลอสเนี่ยก็โดนจับไปอยู่นะครับ โอ้หวดแรงมาก340ล้านเลยอะ พูลิพิซเนอร์ครับ ulti ลงมาครับติด4ไปไอติด1ไปนะฮะ อ่ะรอบนี้โดน damage ครับ เหลือโล่คูณ2เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะโบลอสกลับมาแล้วฮะ จะทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าตอนนี้ จะได้ยิงไหม โอ้นกฟีนิกซ์จิ้มอีกแล้วฮะ โดนไปอีกหนึ่งที คีบออกจากสนามไปอีกหนึ่งตัวฮะโอ้แล้วกลับมาครับ แต่ว่าฝั่งสีแดงได้เปิดก่อนนะครับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์คือไม่ทันแล้วฮะตอนนี้ โอ้เหลือคิงตัวเดียวแล้วครับ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับก็ แทบจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่าฝั่งอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์เป็นฝ่ายชนะนะครับเพราะว่าคิงมันไม่ได้มี damage เนาะ เรียบร้อยฮะ น่าจะปิดฉากเลย แต่ยังอยู่ฮะ ยากเลยฮะคือเจออันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์ที่มีตัวละครอย่างพูลิวิซันเดอร์เข้าไปนะครับคือมันแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย รอบหน้าผมคิดว่าอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์น่าจะมีการเปลี่ยนเอาทีม meta ลงมานะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทีม meta หลักลงมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปเจอกับอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์ดูบ้างนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทีมหลักลงมานะครับเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นกับอะตอมิกดูนะครับเขามีใช้ด้วยนะอะตอมิกของอันดับ2อ่ะก็นี้เนี่ยจะเป็นทีมอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาไม่ได้ทีมหลักลงมาแต่ว่าก็มีการปั้นตัวละครอย่างอะตอมิก UR เหมือนกันนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เคยลงคลิปของการดวลของอันดับ1กับอันดับ2ไปแล้วนะครับกับอะตอมิก UR เรามาลองดูซิว่า ถ้าเจอกับทีมเราเนี่ย เขาจะปาดชุดเดียวหายหรือเปล่ามันไม่น่าจะหายนะมันไม่ได้แรงเหมือนกับอะตอมิกยุคเก่าๆเนาะมันคือมันต้องเก็บแตกครับ คือเปิดมาเนี่ยมันเก็บไปแล้ว1แตกเนาะแล้วก็ต้องรออีก2แตกนะครับก็คือการ ulti มาจากคิงนะครับแล้วก็ ulti มาจาก ulti ของมันเนาะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอาคิงลงมานะครับมันก็น่าจะเบาหรือเปล่า เอ้ยมีการออกมาจากการ์ด buff อีกนี่นะ เดี๋ยวรอดูครับว่ามันจะเก็บ3แตกได้เลยไหม อ่ะหวดไปก่อนฮะ พูลิพิเซนเดอร์ของเราครับจับทุ่มไป1ที
消えて。
ทัตซึมากิ ulti เข้ามาฮะ มาครับรอบที่2ฮะ buff เข้าไปที่62ล้านคือมันก็เบานะคุณผู้ชม damage ตัวนี้เกือบ3ล้านนะอะตอมิกอะ แต่มันก็ยังเบาอยู่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ซุยริวเราต่อยเข้าไปครับ ได้อยู่ที่100 ล้านอยู่นะ ตอนนี้ก็โดนลด damage อยู่นะครับ โอเค ก็ยังถือว่าแรงอยู่นะครับซุยริว เดี๋ยวผมจะลองดูอะตอมิกปาดอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะทำ damage ได้เท่าไหร่ ตันซุยริวไปทีฮะ ไม่ได้ยิงติดตันหรือเปล่า โอเคไม่ติดตันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอมิกปาดอีกรอบหนึ่งเนี่ยรอบนี้เป็นรอบที่3แล้วก็ครบแล้วนะครับ149 ล้านคุณผู้ชมก็ไม่ค่อยได้แรงเท่าไหร่เนาะโอเคก็มานี้แล้วกันเนาะคลิปในวันนี้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ